สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกลอยไฟฟ้าครับ ที่อยู่บนแทงน้ำนะครับเนี่ยแบบนี้ นี่คือแทงน้ำ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่เราซื้อมาใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในกัน นี่ครับ มันเป็นลูกตุ้มสีส้ม มันก็จะเป็นหลายสีครับบางที่ก็ไม่เหมือนกันนะยางบางยี่ห้อ เนี่ย เนี่ย นี่ไม่มีแล้ว นี่ แบบนี้ อันนี้ก็จะเปิดออก เห็นนะ เนี่ยมันก็จะมี น็อตล็อก เป็นฝาปิดเปิดสำหรับเข้าสายไฟ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นสายถ่วง ผูกลูกตุ้ม สีส้มเนี่ยผูก ตามระดับน้ำที่เราต้องการเราจะเอามากน้ำมากน้ำน้อยอยู่ที่การผูกเชือกตัวนี้ครับ อันนี้คืออาการของมัน น้ำล้นครับ ไม่ไหลไม่ไม่ตัดน้ำล้นตลอด นี่ครับ หมุนใช่ไหมเนี่ยมาหมุนหัวบนอ่ะ เออ มันต้องเอาระดับน้ำเท่าเท่าเดิมมาเนี่ย
ไม่มีน้ำเลยปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ของเก่า โอ้โหใช้ ไม่ดีดเลยอ่ะ เนี่ยกระเดื่องแข็งเป๊กเลยอ่ะไม่ดีดเลยท่านผู้ชม
เดือน
ใช้มาคุ้มมากๆเลยอ่ะ
ถอดดูไหมเนี่ยหรือไม่ต้องถอด
นี่ครับตัวข้างบนสภาพเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็จะ หมุนออกเลย มันเป็นเกลียวให้หมุน นี่
ใช้ฐานเดิมปะเนี่ยมันไม่มีเกลียวปล่อยมาให้เว้ย
เอาตัวเดิมนี่
ขอโทษนะครับเสียงมันเอียด เออมันแตกแล้วด้วย ฝา
นี่ก็จะตัดเลยท่านผู้ชม ตัดเชือกเลย นี่เลย เพราะถ้าไม่ตัดเราออกไม่ได้เราก็จะดูระดับ น้ำเท่าเดิมประมาณนี้ แล้วนี้ก็ร้อยเชือกเข้าไป ร้อยเชือกเข้าไปแล้วก็เอาเนี่ยหมุนเข้าไปรูเดิมเลย ประมาณนี้ทีนี้เชือกเนี้ยเราก็จะผูกลูกตุ้ม ลูกตุ้มให้มันยาวเท่ากับตัวนี้เท่าเดิมเพราะเราจะได้ระดับน้ำเท่าเดิมแต่ถ้าเราจะให้สั้นกว่าเดิมแล้วก็จะได้น้ำเยอะขึ้น แต่ตอนนี้เรา จะผูกเท่าเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็เทียบ เอาตัวเนี้ยมาเทียบกับฝานี้ ฝานี้ ประมาณนี้ ตอนนี้มาวางนี่ก็ได้ประมาณ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย นะ แล้วก็ผูกเชือก เอาเป็นปมไว้ก่อนแล้วเรามันจะลืมที่ เนี่ยหนึ่งปม เป็นปมแล้วเรียบร้อย แล้วก็ร้อย ลูกตุ้มสีส้มเข้าไป เราตุ้มสีส้มไปปุ๊บแล้วก็ มัด ตัวแรก แล้วก็มาร้อยตูดมันอีกทีหนึ่ง เนี่ย พอร้อยร้อยตูดเสร็จปุ๊บแล้วก็มัดตูดอีก อันนี้คือ ตัวแรกนี้ตัวตัวช่วยตัด มันจะไม่มีน้ำหนักพอที่ไปตรงลูกตุ้ม แล้วก็มีตัวที่สอง ตัวที่สองนี่แค่ห่างกันประมาณสักห้าเซนประมาณนี้อันนี้จะเป็นตัวถ่วง ตัวถ่วงที่ดึงให้ตัวช่วยตัดทำงาน นี่ครับ อันนี้แล้วก็มัด แค่หัวอย่างเดียว ห่างกันสัก ประมาณนี้ ถ้ายิ่งยิ่งห่างเยอะก็ได้ได้ได้ยิ่งน้ำได้น้ำเยอะแต่เราก็เอาประมาณนี้ เรามัดเลย อันนี้มัดแต่หัวแล้วไม่ต้องมัดตูด นี่ครับ เพลงเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมมีเพลงมาด้วย อันนี้ก็จะได้นี่หาดูกันชัดๆนี่ แค่นี้เอง แล้วน้ำมันเต็มมันก็จะ ทำงานของมัน อันนี้จะน้ำมันจะดันขึ้นไป ดันขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ทำให้ตัวนี้มัน ตัดดังแป๊กเลยท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ได้ดัง วิธีการทำงานของมัน เสร็จแล้วก็ไปเอาเข้าที่เดิม ใส่สายไฟจบ
เสร็จไวจังวะ
ใส่สายไฟสองสายเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสลับสายเพราะว่า มันไฟแค่สองสายไม่หมุนกลับมันไม่กลับข้างแน่นอน น้ำเยอะป่ะในถัง
ไม่มีก้นเลย
เออ
จานเอาฝามันให้หน่อยเดี๋ยวเอามา
ฟ้าจะไหน
ต้องส่งรูปให้เสียก่อน
นี่เหรอ
เดี๋ยวมันยกขึ้นไม่ได้แล้ว
นี่ครับตอนนี้ขึ้นมาบนแท้งแล้วครับท่านผู้ชม แท้งมีทั้งหมดห้าใบครับท่านผู้ชม เนี่ย ห้าใบ ใบหนึ่งก็ประมาณ แปดร้อยลิตรน่าจะได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็เข้าสายไฟแล้วเข้า เข้าสองสายเข้ายังไงก็ได้ครับ ยังไงก็ตัด อาจจะย้อนแสงหน่อยครับท่านผู้ชม ย้อนแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับ สำหรับบ้านใครมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำไม่ตัด ที่เป็นระบบลูกลอยไฟฟ้าควบคุม เราสามารถขึ้นมาเช็คได้บนดาดฟ้าบนแทงน้ำนะครับว่า มันตัดมันเต็มแล้วมันไม่ตัดหรือว่ามันตัดแล้วไม่เต็มเต็มแล้วไม่ตัดมันมีหลายหลายอย่างหลายอาการครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย